ร่างกายของคนเรานะคะมีอิเล็กโทรไลต์ค่ะในการรักษาสมดุลของของเหลวแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายค่ะ Powco นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาช่วยทดแทนค่ะสิ่งที่สูญเสียไประหว่างการออกกำลังกายวันนี้นะคะเราจะไปรู้จักผลิตภัณฑ์นี้กันมากขึ้นค่ะผ่านการสัมภาษณ์เภสัชกรหญิงธนดาโทมัส CEO และ Co-founder ห้างหุ้นส่วนจำกัด SMILE Organics ค่ะขณะนี้คุณธนดาอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฟิล์ม
ค่ะคุณธนดาเล่าให้ฟังหน่อย Powco คืออะไรคะ
Powco นะคะคือ Potassium Energy Gel เป็นนวัตกรรมเจลโภชนาการที่ทดแทนพลังงานเกลือแร่สำหรับคนออกกำลังกายหรือผู้ที่ต้องการทดแทนเกลือแร่ในร่างกายค่ะจากข้อเท็จจริงไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะทั่วโลกเขาให้มาตรฐานในการทานเกลือแร่ต่างๆแล้วพบว่าโพแทสเซียมคือเกลือแร่ที่ร่างกายมนุษย์ต้องการมากที่สุดต่อวันโพแทสเซียมเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการควบคุม
ค่ะ อืม
การทำงานของพลังงานในร่างกายอีกที
อ๋อ
ควบคุมเกลือแร่อื่นๆอีกที
อืม
เรียกว่า Master of Electrolyte โดยเฉพาะในนักกีฬาทำไม Powco ถึงเป็นโพแทสเซียม Energy เราไม่ได้ให้แค่พลังงานเราทดแทนโพแทสเซียมและเป็นโพแทสเซียมธรรมชาติ
ค่ะ เพราะว่าตัวโพแทสเซียมเนี่ยคือถือว่าเป็น master ของมันถ้าเราควบคุมโพแทสเซียมได้ดีทุกอย่างก็จะดีตามไปด้วย
พูดได้เลย เรียกว่าอย่างนั้นใช่ถูกต้องถูกต้องเลย
อืม ถือว่าเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนเนาะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นและความแตกต่างเลยใช่ไหมคะจากในตลาดที่เราก็ถือว่ามีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เยอะแยะมากมาย
ชัดเนาะ ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะเห็นบอกว่ามีความสำคัญในเรื่องของการใช้มะพร้าวน้ำหอมของไทยค่ะเป็นยังไง
อืม อ่า คุณฟิล์มทราบไหมว่าน้ำมะพร้าวประเทศไหนอร่อยที่สุดในโลก
ไม่ใช่ไทยเหรอคะ
แน่นอนประเทศไทยน้ำมะพร้าวน้ำหอมอร่อยที่สุดในโลก
ค่ะ อืม
ถ้านับเฉพาะ breed หรือสายพันธุ์ที่เรียกว่าน้ำหอมเนี่ยปลูกได้เฉพาะในไทย
อา อืม
เคยมีหลายท่าน
ค่ะ
หลายประเทศพยายามเอาไปขยายพันธุ์ในประเทศตัวเองแล้วไม่สามารถพัฒนาได้ไม่อร่อยเท่าไทย
อืม
มันเป็นเพราะว่าภูมิอากาศ มันเป็นเพราะว่าดินมันเป็นเพราะว่าน้ำ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือดินประเทศไทยอ่ะเป็นดินที่โพแทสเซียมสูงโดยธรรมชาติ
อืม
นี่คือเหตุผลว่าหนึ่งทำไมกวินเลือกน้ำมะพร้าวไทยเพราะน้ำมะพร้าวไทยอร่อยที่สุดในโลก
ค่ะ ค่ะ
2โพแทสเซียมสูงโดยธรรมชาติ
อืม
3งานวิจัยทั่วโลกยอมรับแล้วว่าน้ำมะพร้าวคือ natural electrolyte
อืม
แปลว่าเกลือแร่ธรรมชาติ
ค่ะ
ที่มีค่าความเข้มข้นเทียบเท่าพลาสมาของเลือด
อืม
ทานปุ๊บสดชื่นปั๊บโดยธรรมชาติ
ในธรรมชาติเลยอืม
โดยไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
Powco คือน้ำมะพร้าวแท้ๆ
อืม
เราไม่ได้ปรุง กลิ่นปรุงสีให้มันเหมือนแต่มันคือน้ำมะพร้าวแท้นักวิ่งหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหา
ค่ะ
heat stroke
อืมร้อนเกินค่ะ
ร้อนร่างกายร้อนระบายความร้อนไม่ทันเพราะว่ามาราธอนงานหนึ่งเนี่ยคนเป็นพันเป็นหมื่นบางงานใหญ่ๆดังนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาแรกที่กวินคุยกับเพื่อนนักวิ่งมาราธอนเลยว่าเฮ้ยงั้นเราต้อง
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
ทานอะไรเป็นพลังงานดีและลดความร้อนได้ในงานวิจัยมันก็บอกอีกว่าน้ำมะพร้าว
ค่ะ อืม อืม
มีฤทธิ์ cooling effect
อาฤทธิ์เย็นค่ะ
น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นอันนี้คือแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนก็คือเห็นตรงกันดังนั้นเราเลยนำแค่
<clears throat>
pain point ตรงเนี้ย
อืม
เอามาพัฒนาเป็น energy gel ดังนั้น Powco จึงอยู่ในรูปแบบของเจลเจลลี่ทำไมต้องเจลลี่เขาสามารถย่อยง่ายทานปุ๊บมันสามารถดูดซึมได้ภายใน
อืม
10-15 นาทีก็ใช้พลังงานได้เลย
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่ต้องบอกว่ามันเป็น right time มากที่เรามีทั้ง ingredient ที่ดี
ค่ะ
น้ำมะพร้าวไทยอร่อย
ค่ะ
2เรามีเทคโนโลยีการผลิตที่ดีมาก
อืม
ขั้นสูงที่เราสามารถ preserve ทั้งรสชาติคุณค่าน้ำมะพร้าว
ค่ะ
รวมถึง preserve shelf life คืออายุได้นานเกิน1ปีนอกตู้เย็นการใช้นวัตกรรมนี้มันเป็นครั้งแรกที่
อืม
sport gel หรือ Energy Gel ใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า Retort Sterilization เป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใหม่บนโลกไม่ได้ใหม่ในไทย
ค่ะ ค่ะ
มันมีมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่เคยเอามันมาใช้ในธุรกิจที่เรียกว่า sport gel หรือ sport drink เลยด้วยกระบวนการนี้เนี่ยเราถึงสามารถทำให้น้ำมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวได้
อืม
ถ้าเราใช้กระบวนการผลิตแบบเจลอื่นทั่วโลก รสชาติน้ำมะพร้าวเราจะไม่ใช่น้ำมะพร้าวและเราจะไม่สามารถโชว์
อืมๆ ค่ะ
ความเป็น Thainess
อืม
ความเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมของไทยได้ ถึงตัดสินใจขอทุนเพราะเรื่องนี้เพราะว่าการใช้เทคโนโลยีนี้มันแพงมาก
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงต้องขอทุนและเราได้รับโอกาสนั้นจาก TED Fund
อืม
TED Fund เนี่ยให้โอกาสเราในการพัฒนาต้นแบบ Product Powco และยังให้โอกาสในการนำ Powco ไปทดสอบในมนุษย์มันมีงานวิจัยว่าคนไทยได้รับโพแทสเซียมต่อวันเนี่ยแค่1 ใน 3น้อยมากมันเลยเป็นสาเหตุทำให้ไม่ต้องออกกำลังกายอยู่เฉยๆก็อ่อนเพลีย
อืม น้อยมาก อืมเป็นสาเหตุหลักนี้อืม
ถูกไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราทานอาหาร processed food เยอะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยได้รับตัวเกลือแร่ธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
วินก็เลยมองว่าตัว Powco เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์เฉพาะนักกีฬาที่ต้องการโพแทสเซียมนะ มันสามารถตอบโจทย์ให้กับคนทั่วๆไปที่ต้องการโพแทสเซียมธรรมชาติด้วย
อืม ใช่ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆทีนี้มาพูดถึงแผนในระยะยาวกันบ้างค่ะตัว Powco เองเราจะมีการพัฒนายังไงต่อไปคะ
ได้ค่ะ วินตั้งเป้าที่จะให้แบรนด์ Powco เป็น global sport brand
อืม
ด้วย vision ที่วินอยากทำและรู้สึกว่า Ingredient ไทย
ค่ะ
เทคโนโลยีไทย นักวิจัยไทย sandbox ของไทย วันนี้พร้อมแล้วที่มันน่าจะ
ค่ะ
scale up สตาร์ทอัพเล็กๆ ไม่ใช่แค่กวินไปให้ไกลระดับ global ได้ แล้วกวินเชื่อในศักยภาพของคนไทยทุกคนที่จะเชื่อในตัว Powco และส่งเสริมช่วยกันส่งเสริมให้ Powco เนี่ยก้าวไปสู่ในจุดที่มันเป็น global sport brand ได้จริงๆ อันนี้คือ vision อยากให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดมาถึงในเรื่องของตัว TED Fund การสนับสนุนจาก TED Fund ค่ะหลังจากที่เราได้รับนะคะการสนับสนุน TED Fund กับก่อนที่ได้รับตอนนี้กับปัจจุบันนี้แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ตอนที่กวินได้ทุนแรกๆเนี่ยความรู้เรายังไม่เยอะ จริงๆ TED Fund น่ารักมาก ไม่ได้ให้แค่เงินให้องค์ความรู้ ในช่วง
ค่ะ
stage แรกของ TED Fund เนี่ย จะทีมงานจะมีการเซตความรู้ให้สตาร์ทอัพระดับหนึ่ง อยู่ใน Incubator TED Fund เนี่ยอยู่มาได้มีการเรียนรู้ศึกษาจากสิ่งที่ TED Fund ให้มาเรื่อยๆ
อืม
องค์ความรู้มันมากขึ้น มันเลยทำให้กวินเนี่ยมีความรู้และความมั่นใจมากพอ ที่จะทำธุรกิจในลักษณะที่มัน mass มากขึ้น
ค่ะ
จากความเชื่อเล็กๆ ที่อยู่ในงานวิจัยที่เราเชื่อของเรามีงานวิจัยของเรา เรากล้าเอามันมาพูดวันนี้ได้แล้ว เพราะว่าเรากล้านำไปใช้กับนักกีฬาจริง กล้านำไปใช้กับ
อืม
real user แล้วเราได้ feedback นั้นกลับมา ในจนถึงทุกวันนี้ TED Fund ก็ยังมีโปรแกรมต่างๆ ที่ support สตาร์ทอัพทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ใน TED Fund สตาร์ทอัพเล็กๆ คนหนึ่งได้รับการส่งเสริม ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน เราได้ความรู้รู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดัน
อืม
กล้าทำ
ค่ะ
ในสิ่งที่มันแตกต่าง อันนี้ขอบคุณ TED Fund มากจริงๆ
ค่ะเพราะว่าโครงการนี้ก็สนับสนุนหลายอย่างนะคะด้านเทคโนโลยีองค์ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้ร่วมตลอดเลยไม่ได้แค่สนับสนุนในเรื่องของเม็ดเงินอย่างเดียว
ใช่ใช่ จริง
ค่ะตอนนี้ค่ะคุณธนดาอยากจะให้ฝากถึงสตาร์ทอัพนิดนึงเมื่อกี้พูดไปนิดนึงแล้วแต่อยากจะให้ฝากหน่อยค่ะถึงคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นสตาร์ทอัพเนี่ย
ได้
จะมีแรงบันดาลใจอะไรให้กับเขาได้บ้างคะ
อันแรกคือความเชื่อ แต่ต้องถามว่าทำเพราะอะไร
ค่ะ
ทำแล้วมีคุณค่ากับสังคมจริงไหม ตอนที่กวินเดินเข้ามาในการเป็นสตาร์ทอัพครั้งแรก เรามีมาแค่ความฝัน
ค่ะ
แต่บนความฝันนั้นน่ะ เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ความฝันเราอ่ะมันไปเติมเต็มคุณค่าให้กับคนอื่นหรือเปล่า เพราะถ้ามีแค่คุณค่าให้ตัวเอง แล้วไม่มีคุณค่าให้คนอื่น ทำไปสักพักมันจะหมดไฟ เพราะว่าสุดท้าย product ที่ทำออกมา มันไม่ได้ตอบโจทย์ตลาด หาวิธี test มันก่อน ถ้า test จนเชื่อมั่นว่ามันมีการส่งต่อคุณค่าที่ถูกต้อง มันขยายผลได้ ทำเลย ไม่ต้องรอ กวินเชื่อว่าวันนี้รัฐบาลไทยหรือ TED Fund หรือกองทุนหลายๆกองทุนพร้อมผลักดันอยู่แล้ว
อืม ใช่ในของตัว Powco เองเนี่ยค่ะมีการสนับสนุนสังคมหรือว่าช่วยสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
กวินโตมาในจังหวัดราชบุรี หนึ่งในจังหวัดที่น้ำมะพร้าวน้ำหอมอร่อยสุด กวินก็เชื่อมาตลอดว่ามันจะต้องมีมูลค่ามหาศาลไม่วันนี้คือเรามารู้ทีหลังว่า
ใช่
เฮ้ยน้ำมะพร้าวน้ำหอมของไทยมันโดนกดราคา
อืม
โดยต่างชาติที่เข้ามา
ใช่ เพราะว่าราคาจากหน้าสวนเนี่ยถือว่าค่อนข้างต่ำแต่พอไปถึงปลายทางแล้วเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ราคาแบบสูงมาก
ถูกต้องเลย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวสวนมะพร้าวไม่ใช่แค่สวนมะพร้าวน้ำหอม sizing เล็กลงทุกปี แล้วกวินเป็นลูกราชบุรีอ่ะแล้วกวินรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรที่จะทำอะไรที่มันเพิ่มมูลค่า สิ่งที่พี่ๆเกษตรกรขอ ให้ช่วยเขาก็คือการมีงานวิจัยขั้นสูง
อืม
นี่คือเหตุผลที่กวินเอา Powco มาทำงานวิจัยในมนุษย์ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหา1 pain point เพื่อยกระดับน้ำมะพร้าวน้ำหอมของไทยให้มีมูลค่าสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ได้อีกทางหนึ่งกวินหวังว่า สิ่งที่กวินทำอยู่มันจะเป็นการช่วยเกษตรกร ของไทย ไม่ใช่แค่น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะกวินได้ทำการจดอนุสิทธิบัตรในการผลิตเจลแบบนี้กับผลไม้ไทย
อื
อีก 14 ชนิด
ก็คือเป็นนวัตกรรมแบบนี้แหละที่เราจะทำแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นผลไม้ของไทยอีกทั้งหมด 14 ชนิดค่ะ
ใช่ อีก 14 ชนิด เป็นผลไม้ GI ทั้งหมด
ถือว่ามีการวางแผนอนาคตของ Powco ให้เห็นการเติบโตได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าสนใจผลิตภัณฑ์ของ Powco ค่ะติดตามช่องทางไหนหรือว่าติดตามข่าวสารต่างๆได้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ Powco ก็จะมี channel ในการติดต่อเนี่ยครบ แทบจะทุกช่องทางเลย ตั้งแต่ Facebook IG TikTok YouTube Line OA search คำว่า Powco ก็จะเจอหมดเลย แต่ถ้าต้องการสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้จริงๆก็ได้ 3 ช่องทางก็คือมี Facebook Inbox นะคะ มี Line OA @Powco แล้วก็ Shopee ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็เป็นของแพลตฟอร์ม TED Fund
ใช่ค่ะก็ดูที่ TED Fund Market ได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะคะที่มาเข้าร่วมโครงการดีๆกับ TED Fund ค่ะถ้าหากผู้ประกอบการท่านใดนะคะอยากจะเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะคะเข้ารับการสนับสนุนค่ะติดตามช่องทาง TED Fund ได้ใน Facebook แล้วก็ช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณธนดามากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมโครงการดีๆกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ